เอากางเกงในมา
อะไรของลุงเนี่ย
เอากางเกงในมาเดี๋ยวนี้เลย
ถอดก็ได
ไม่หนูเอากางเกงในมา
้ เอาไป โหกล้อง เขาอยู่หน้าปากซอยอะกล้องอยู่ไหนอะ เมื่อกี้เขาเจอลุงตาแก่ๆบอกให้เขาถอดกางเกงในด้วยอะ
แล้วคุณเป็นไรไหมอะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาไม่มีกางเกงในใส่แล้วอะ
มาเป็นใครวะ ไม่เงย ไปเดี๋ยวพาไปซื้อเกงในใหม่
กางเกงในชะนีนี่มันหอมดีจริงๆเว้ย แถมยังสะสวยซะด้วยอีหนูเอ้ย ฮัลโหลลูก
ผมมารับแฟนผมมานะครับกำลังกลับ
อ่าอ่าอ่าลูกโอเคพ่อไม่เอาอะไรแล้วลูกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะลูกนะ อ่า เฮ้ยโทรมาขัดจังหวะจริงไอ้ลูกเวรเลย กลับไปดมที่บ้านต่อก็ได้
พ่อนี่เจ้าแฟนผม
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ไหว้พระเถอะลูกอ่าแล้วนี่กินอะไรมากันหรือยัง
ทานมาแล้วค่ะ
อ่าทำไมหน้าซีด
พอดีเจ้าโอเจอพวกโรคจิตนะพ่อแม่งมาลวนลามแฟนผม
ๆถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะลูกเนาะ
งั้นเย็นนี้ผมให้เจ้าโอทำกับข้าวให้กินนะเธอเดี๋ยวเขาพาไปห้องครัวแล้วเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนะ ไป
กล้องมันตาดีจริงๆเว้ย แฟนกล้องนี่เองเสร็จฉันแน่นางชะนี
อยู่ไหนวะ นี่นี่มัน
ที่รักทำอะไรอยู่อ่ะกินหอมออกมาข้างนอกเลย
เขากำลังหาของอยู่พอดีเลยอ่ะนี่เจอพอดีเลย
เดี๋ยวเขามาช่วยทำนะเขาเอาของไปให้พ่อก่อน
อืมโอเคค่ะ หรือว่าเราคิดมากไปเองวะ ช่างเถอะ อุ้ยกล้องยังไม่ไปอีกเหรอ
จะให้ไปไหนล่ะจ๊ะก็สวยขนาดเนี้ย
พ่อเข้ามาได้ไงอะคะ
ก็ที่บ้านฉันน่ะ ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ล่ะจ๊ะหนู
คุณพ่อออกไปก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวจะเอากับข้าวไปให้อะค่ะ
เอ้ยฉันไม่อยากจะกินอาหารแล้วดิกินหนูหอมยังเกงในขนาดเนี้ยมาเป็นเด็กป๋ามาป๋าจะเลี้ยงให้ดีกว่าไอ้ก้องอีกนะ
อะไรนะกางเกงใน แกไม่ได้แก่ละมองนี่
ก็ใช่นะสิถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็มามาเป็นเด็กป๋าดีกว่ามา
อุ้ยไปนะ ก้องช่วยด้วย
เรียกไปเถอะร้อนไงก้องมันก็ไม่มาหรอก มาเป็นเด็กป๋าดีกว่าไม่อยากดมแค่กางเกงในแล้วแม่หนู
ไอ้ก้องช่วยด้วย
พ่อทำอะไรแฟนผมอะ
ก็นี่นะลูกมันมันยั่วพ่ออะพ่อถึงได้หน้ามืดตามัว
ไม่จริงอ่ะพ่อจะข่มขืนฉันแล้วคนที่ขโมยกางเกงในอ่ะก็คือพ่อนั่นแหละ
ผมรู้แหละผมไปเจอกางเกงในโซฟามา พ่อผมไม่คิดนะพ่อเป็นคนแบบเนี้ย
แล้วจะทำไม ฉันเป็นอย่างนี้ฉันก็เป็นพ่อแกแกจะเลือกกีมากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ
พ่อแบบเนี้ยผมไม่มีพ่อซะดีกว่าสงสัยพ่อคงต้องอยู่บ้านพักคนชราว่ะผมเหนื่อยกับพ่อมากแล้วเลิกสร้างปัญหาทีเถอะ
ไปเลยนะ ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลยไอ้ลูกเวร เห็นกีดีกว่ากู ไปเลยนะ